你好，大家好，今天请快看找手写快花。สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ก็มาเรียนรู้ดูลายมือนะครับ กับช่วงปริศนาผ่าลายมือกันนะครับ โจทย์ของวันนี้นะครับจะเกี่ยวกับการโยกย้ายนะครับ โจทย์ของวันนี้ก็คือเกี่ยวกับการโยกย้ายนะครับคำถามก็คือ ภาพไหนคือภาพที่จะต้องมีการโยกย้ายสักครั้งหนึ่งนะครับ นี่คือภาพที่หนึ่งนะครับ นี่คือภาพที่หนึ่ง ดูไว้ก่อนนี่คือภาพที่หนึ่งกับคำถามที่ว่า เส้นลักษณะแบบไหนต้องมีการโยกย้ายครั้งหนึ่งในชีวิต นะครับ เส้นลักษณะแบบไหน ภาพไหนลืมภาพไหนที่บ่งบอกว่าจะมีการโยกย้ายครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับ นี่คือภาพที่สองนะครับ นี่คือภาพที่สองนี่คือภาพปริศนาภาพที่สองกับคำถามที่ว่าภาพไหนคือภาพที่บ่งบอกว่าจะต้องมีการโยกย้ายครั้งหนึ่งในชีวิต และนี่คือภาพที่สามนะครับ นี่คือภาพที่สาม กับคำถามที่ว่า ภาพไหนจะต้องมีการโยกย้ายครั้งหนึ่งในชีวิต นะครับ นี่คือภาพที่สามดูภาพนะครับ จากภาพที่หนึ่งภาพที่สองภาพที่สามภาพไหนที่จะต้องมีการโยกย้ายครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับ กับปริศนาผ่าลายมือ 手写解剖拼图ปริศนาผ่าลายมือนะครับ ก็ให้เวลาคิด 20 วินาทีเหมือนเดิมนะครับ แล้วจะกลับมาเฉลยกัน เวลาเริ่มจับ ครับได้เวลามาเฉลยกันแล้วนะครับ ภาพที่จะต้องมีการโยกย้ายสักครั้งหนึ่งนะครับ ภาพในเส้นนะที่ต้องมีการโยกย้ายสักครั้งหนึ่ง หมายเลขหนึ่งนี่นะครับ ตามรูปนี้นะครับ หมายเลขสองก็คือตามภาพนี้นะครับ มันจะมีเส้นชีวิต มีเส้นวาสนา มีเส้นสมอง มีเส้นใจเหมือนกันนะครับ อันนี้คือภาพที่สามนะครับ ทุกเส้นก็จะมียกขึ้นมาให้เห็น มีเส้นชีวิตเส้นสมอง เส้นจิตใจ แล้วก็เส้นวาสนานะครับ ภาพที่ต้องมีการโยกย้ายครั้งหนึ่งในชีวิตก็คือภาพที่สองครับ นะก็คือภาพที่สองทำไมจะเป็นภาพที่สอง เพราะภาพที่สองเนี่ยถ้าเทียบกับภาพที่หนึ่งนะครับ มันมีความต่างกันอยู่ ภาพที่หนึ่งมันเป็นเส้นชีวิตสั้นใช่ไหมวาสนาก็สั้นด้วยไอ้อย่างนี้เนี่ย การโยกย้ายเนี่ยมันมากกว่าหนึ่งครั้ง นะมันจะมากกว่าหนึ่งครั้ง แต่ลักษณะของเส้นที่สองเนี่ย จะมีการโยกย้ายก็คือ ประมาณอย่างน้อยก็คือครั้งเดียวนะคือครั้งเดียว แต่เส้นหมายเลข3เนี่ย อันนี้ก็จะมากกว่า1ครั้งเหมือนกัน แต่อย่างน้อยก็คือ2ครั้งเลยตัวนี้นะ2ครั้งนี้หมายเลข3นี่2ครั้งแน่ๆเลยนะ ย้ายทั้งงานย้ายทั้งที่อยู่นะไอ้คำว่าย้ายในที่นี้ก็คือย้ายทั้งงานย้ายทั้งที่อยู่ นะก็คือย้ายทั้งงานทั้งอยู่เนี่ยอันนี้ก็คือ2ครั้ง2หรือ3ครั้งได้นะครับแต่นี่ครั้งเดียวแน่ๆทำไมจึงว่าครั้งเดียวก็เพราะว่าตัวนี้มันจะมีเส้นโยกย้ายนะ เส้นโยกย้ายมาติดที่เส้นวาสนา เช่น เกิดจังหวัดหนึ่ง ต้องมีการโยกย้ายไปทำมาหากินอีกจังหวัดหนึ่งเช่นคุณเกิดจังหวัดกอไก่คุณก็ต้องย้ายไปอยู่ใน ทำมาหากินที่จังหวัดงองูอย่างเงี้ยนะครับ เนี่ยมือนี้จะเกิดสักครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับเช่น เกิดมาแล้วก็ พอโตมาเป็นหนุ่มเป็นสาวก็แต่งงาน ไปอยู่กับสามีสักทีหนึ่งอย่างเงี้ยนะก็คือย้ายจากจังหวัดเกิด ที่เดิมของตัวเองไปอยู่อีกจังหวัดหนึ่ง มันเป็นลักษณะของการย้ายแค่ครั้งหนึ่งไปแล้วก็ไปทำมาหากินตั้งรกรากปักฐานอยู่ที่บ้านแฟนบ้านสามีบ้านภรรยาอย่างเงี้ยนะครับ คือในภาพที่2เนี่ยมันเลยจะมีการเกิดการโยกย้ายอยู่สักประมาณ1ครั้ง เห็นจะได้นะครับ แต่ภาพที่1กับภาพที่3เนี่ยนะ มันมากกว่า1ครั้ง นะครับมันมากกว่า1ครั้ง คำตอบมันก็เลยอยู่ที่ภาพที่2นะครับหมายเลข1หมายเลข3มีการโยกย้ายมากกว่า1ครั้งนั่นเองนะครับ ครับนี่ก็คือปริศนาผ่าลายมือ 手写解剖拼图นะครับ